สีมงคลคนเกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นสีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังต้องการสีที่เป็นมงคล สีที่นำโชคนำเรื่องดีๆมาให้กับคุณในช่วงนี้ คุณจะนำไปใช้กับสีของเสื้อผ้าก็ได้ หรือสีของเครื่องประดับก็ดีนะครับ จะเป็นพวกหมวกกระเป๋ารองเท้าแว่นตาผ้าเช็ดหน้าผ้าพันคอ อะไรก็ได้นะครับที่มันมีสี แล้วคุณเองก็สามารถพกติดตัวไปได้ในทุกๆวัน คุณจะเลือกเอาสีใดสีหนึ่งที่ผมกำลังจะเปิดนี้ไปใช้ หรือคุณจะ mix and match เอาทุกๆสีเลย หรือเอาแค่บางสีมาผสมผสานคละเคล้ากัน ก็ย่อมได้เช่นกันนะครับ มาดูกัน สีมงคลสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะครับ สีแรกคือสีทองนะครับ อ่า สีทองอละอลาม แล้วก็สีส้มนะครับ สีส้มเข้มๆหน่อย รวมไปถึง อ่า ส้มมาแรงนะถ้าอย่างนี้อนุโลมว่าถ้าอยากใช้สีแดงด้วยก็ย่อมได้เช่นกันนะครับ ทองส้มแดงนะครับ ทองส้มแดงนะ น่าจะเหมาะกับพวกเครื่องประดับแล้วนะในช่วงเวลานี้นะครับ ซอง ทอง ส้ม หรือแดงนะครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับ ขอให้โชคดีนะฮะ